สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวพามาดูที่ว่าจะปลูกบ้านใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสวนที่จะปลูกหวาย ที่ปล่อยให้ลุงเขาทำปลูกมันปีนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ที่นาของแม่ นี่ตรงโน้นที่ว่าจะปลูกบ้าน ก็มีบ้านคนอยู่ครับ ไปทางนู้นครับ มองเห็นหลังคาอยู่ครับ ห่างกัน 200-300 เมตรนี่แหละ ต่อไฟฟ้ามานี่ได้อยู่ ที่นาของแม่ครับ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมทำเอง ทำนานี่ ผมทำเอง เราจะหยอดเอา ใช้รถหยอด หยอดเมล็ดข้าว นี่ก็เป็นนาที่ไม่ได้ทำครับ รก เป็นกล้าที่เขาหว่านไว้ครับ ยังตกไม่ได้ ยังดำนา ยังดำไม่ได้ กินสองแม่ลูก สามแม่ลูกก็ไม่หมดครับ ทางใต้นู้นก็มีนะครับ ลงไปนู่นนาที่นา ไม่ใช่แค่ว่ามีตรงนี้ตรงเดียวนะครับ นี่นะครับ ต้นผักหวานยักษ์ใหญ่ นี่แม่เก็บขายได้ครั้งละ 2-3 โลนะครับเนี่ย อยู่ที่สวนครับ นู่นที่ว่าจะตั้งขนำ ตั้งบ้านนะครับ นู่น ตรงนู้นตรงป่านั่นแหละครับ แถวนั้นแหละครับ ต้นผักหวาน เก็บขายตลอดครับนี่ นี่ต้นบักใหญ่นะครับ ต้นเล็กๆก็เต็มอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ สูงนะครับนี่ นู่นขึ้นไป <laughs> นี่มันออกก่อนนะครับ ได้ขายก่อนเพื่อนเลยนะครับ ออกหัวปีเพราะว่ามันใกล้น้ำครับ นี่มีแต่ต้นผักหวานทั้งหมดครับแถวนี้ เยอะแยะครับ ก็รากมันไปตรงไหนมันก็งอกตรงนั้นครับ ต้นสูงขนาดนี้ครับ 7 เมตร 7 เมตรได้อยู่ครับนี่ สูงขึ้นไปเอาข้างบนครับ นี่นะครับ ทิวทัศน์วิว ตรงนี้แหละครับว่าจะปลูกหวายปีหน้าครับ นี่ปล่อยให้เขาเช่าก่อน ตรงนี้มองเห็นรอบเลยนะครับ มองเห็นรอบเลย ถ้าขึ้นไปที่ว่าจะปลูกบ้านก็ตรงนั้นนะครับ จะเห็นรอบ แบบบนเขานู่นก็เห็นครับข้างหลัง แบบวิวแนวเขาทั้งหมดนะครับ ปลูกหวายเต็มนี่นะโอ้เยอะมากครับนี่ นี่ครับ น่าจะ 4,000 จะไม่อยู่นะ 4,000 ต้นนะครับ ทั้งหวายทั้งเอาขามาลงครับ ลงไปนู่นก็ที่นานะครับ เป็นห้วยนะครับทำนาอยู่ครับ ก็ยาวไปถึงนู่นข้างใต้นู่นครับ พามาดูครับว่าจะปลูกหวาย นี่ก็เป็นสระน้ำครับ ต้องเอาไมโครมาขุดอีกครับเนี่ย ขุดให้มันลึกกว้างก็สูบน้ำขึ้นมา มาลดหวายก็ได้ครับ สูบน้ำขึ้นมาลดหวาย ก็สะดวกสบายอยู่นะครับ ใช้แบบโซลาร์เซลล์แบบไฟฟ้า ถ้าไฟฟ้าก็ต่อมาใกล้ๆกันอยู่ร้านซ่อมนะครับรถนี่ใกล้ๆอยู่ครับนะ เดินสายไฟฟ้ามานะครับ จากนี้ไป200 เมตรครับ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ ก็มีบ้านใกล้ๆอยู่ครับ ไม่ใช่ว่ามีไม่มีเลยนะครับ ก็แถวนี้สวนยาง ฝั่งนู้นก็ของลุงครับ นอนประจำใกล้ๆกัน ก็มีหลายคนครับ แล้วก็ลุงอีกคนหนึ่งก็อยู่ทางนู้นครับ ใกล้ๆแต่กั้นแค่ป่าเฉยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ พามาดูอีกว่าผมจะปลูกหวายที่ไหน ถ้าผมมันอยู่นี่นะครับ ก็บ้านเขาก็ใกล้ๆห่าง100-200 เมตรนะครับ ไฟฟ้าถึงครับ เดินสายมา ให้การไฟฟ้าเดินสายมาให้ ก็ตั้งบนตรงนู้น ตรงนู้นก็สะดวกอยู่นะครับ ตรงนู้นครับ ตั้งบนตรงนู้น สูงดี วิวสวยครับ ส่วนสระนี่หาแมคโครมาขุดลอกอีก น้ำตลอดปีครับ เป็นน้ำซึม น้ำบ่อ น้ำแตกบ่อนะครับ ขุดขึ้นให้ลึกๆ ครับนี่ แล้วก็เอาปลามาปล่อยอีก ขุดลอกขึ้นมา ขึ้นมาทำคัน ก็โอเคนะครับ ก็ปล่อยปลาเลี้ยงปลาไป โอ้ สะดวกสบายครับ อยู่นี่ สบาย บรรยากาศดี สงบ เงียบสงบ เงียบสงบดีครับ สบาย นี่ลุงเขาสูบน้ำไกลมากครับเนี่ย สายน้ำสูบไปใส่นา ฝั่งนู้นแหละครับ ข้ามห้วยไปนู่นแหละครับ ไกลมาก สับปะรดแม่ปลูกเยอะมากครับเนี่ย หลายที่นะครับปลูก หัวปี น่าจะไปเก็บเอาสับปะรดมาตำ แต่บ่มีมักสีดาครับ วิวมันสวยครับ วิวสวยวิวงาม เราไดหญ้าออก ตัดต้นไม้ แล้วก็เอาไว้พอดีบังร่มเงาครับ เราไม่ตัดออกหมดครับ เอาไปทำ เอาไว้เป็นร่มเงา แล้วค่อยปลูกทดแทน เอามะม่วง เอาลิ้นจี่ลำไยมาปลูกครับ มาปลูกทดแทนไว้ มาขอซื้อต้นกล้าพริก ไม่เห็นป้าวันนี้ ก็สั่งไว้กับแม่อยู่ แต่นี่ดอกมังลิ้นฟ้าครับ เอาไปเผากินตอนเย็นครับเนี่ย นี่นะครับ ใส่กระเป๋าไว้ก่อน ไม่เอาถุงมาครับ เดี๋ยวให้ลุงเขาถอนให้ กาพริกสั่งไว้เมื่อคืนนี้ เราจะทำให้เกลี้ยงหมดแล้วก็ปลูกต้นไม้ใส่นะครับ ปลูกมะม่วง พวกลำไย บางทีก็ทุเรียนครับแถวนี้ จะลองดูถ้ามาอยู่จริงๆแล้วจะปลูกทุเรียน เราจะได้ดูแลนะครับ ปลูกสัก 100 ต้น จะลองดูเคยปลูกเลยครับ เอามา 25 ต้นตายหมด มันวิวสวยนะมองเห็นภูเขานะครับ ถ้าเราทำหอคอยขึ้นไปนั่งชมวิวสูงๆครับสัก 17 เมตรเนี่ย 6-7 เมตรเนี่ยโอเคนะครับ เอาแนวป่านี่ออก เดี๋ยวผมถางออก ตอนนี้ครับ ถางออก เอาไว้แค่ต้นไม้ประดู่พวกนี้นี่ พวกกอไผ่พวกต้นเล็กๆเอาออกหมด โอเคนะครับ สัญญาณมีอยู่ครับตรงนั้นสัญญาณมีอยู่ สัญญาณโทรศัพท์ เพราะว่ามันตรงกับเสาสัญญาณที่อยู่ในวัดนะครับ วัดบ้านมะนาว วัดภูกำพร้า ตอนนี้ร้อนมากครับ มันเป็นขนำเก่า ก็หน่อไม้ลวก ไปตั้งตรงนู้นวิวสวยครับ มองเห็นรอบทิศเลย ไปแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ พามาดูอีกนะครับ สั่งต้นพริกไว้มาเอาต้นพริกนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นไปปลูกพริก เดี๋ยวไปดูต้นสับปะรดก่อน ไปเบิ่งบางนัดก่อนครับ มันมีอยู่บ่ ขี้หันลืมเบิ่งครับ เดี๋ยวเอามาตำส้ม เอามาตำส้ม เดินดูก่อนว่ามีไหม เอาสักลูกสองลูก หรือว่าแม่เก็บหมดแล้ว ป่าบักนัด เซิบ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  มาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดครับ แม่ญิงแล่นไล่ ผู้ชายแล่นลัด หมาแล่นเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่เกิบครับ มีบ่ มีบ่ บ่มี แม่เก็บหมดแล้ว นี่ก็ขนำอีกหลังนึงครับ มีหลายหลัง น้องเคยมานอนอยู่ที่นี่ครับ มีบ่ เพิ่นเก็บเบิดแล้ว ซีเมนต์เก็บหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมมาเอาไปปลูกครับ เอาไปปลูกเลาะบ้าน เก็บหมดแล้ว คร้านย่างไปพุ้น ยุงหลายครับ เพิ่นเก็บหมดแล้วล่ะ กำลังเป็นลูกอยู่ แม่เก็บหมดแล้ว ว่าสิเอามาตำ สวนไปถึงโน่นนะครับ โอ้ เพิ่นเก็บหมดแล้วครับ เก็บหมดแล้ว ไปกลับ กลับ ยุงหลายครับ เข้ามาสวนยางยุงหลายครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว กลับครับ บ่ได้ บ่มีครับ เก็บหมดแล้ว ยุงเยอะครับ กัดหลายตัวแล้ว เข้าป่ายางเนี่ย พามาดูที่ปลูกหวายครับ ดูแล้วน่าจะ 4,000 ต้นครับ เดี๋ยวต้องเตรียมตังค์ไว้ปีหน้า ขุดมันก่อน คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วย กดซับสไครบ์ด้วยครับ <laughs> เมื่อย เมื่อย เดินแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ